สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีธนูและลัคนาธนู สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นก็ไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างตรงนี้ครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนถึงวันที่สิบมิถุนายน วันที่สิบมิถุนายนเป็นวัน deadline ก็ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนากำเนิดในดวงชะตาสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนตอนที่หนึ่ง ซึ่งจะมีสอง อี พี นะครับ ในจุดนี้มันคือกรอบนะครับ ยังไม่เข้าเนื้อหาเนาะ แต่กรอบตัวนี้สำคัญนะครับ เพราะเนื่องจากว่าการพยากรณ์ของหมอดูทั่วไปนะครับ ก็จะมีการงานการเงินความรักประมาณนี้ครับ เราจะไม่สามารถต่อยอดได้ หมายความว่า ดูฟรีก็จะดูได้แค่นี้เนาะ แต่ว่าถ้าเสียตังก็อาจจะถามอะไรก็ถามได้นะครับ แต่ว่าความเป็นจริงที่ดูฟรีเขาไม่ไม่ได้มีคำถามไปมากกว่านั้น เลยทำให้บางทีอยากรู้ก็ดูไม่ได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นต้องเรียนรู้เอาเองเพิ่มเติมจะได้เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นลักษณะนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ เราควรจะฝึก คิด คิดเองบ้างก็ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะผิดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเราลองดูได้ครับ มันไม่ยากอะไรมากเกินไปหรอกนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็เรียนอยู่ก็ศึกษาอยู่อ่ะ มันก็สามารถได้มาหลายคนเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเค ทีนี้ เอ่อ ลองผิดลองถูกเนี่ยไม่ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่าเราลองกับตัวเองมันก็เป็นสิ่งที่ ที่ผมก็เคยก็เคยลองมาก่อน มันก็ไม่เป็นไรนะครับ ในทุกวันเนี้ยผมก็คิดเองบ้าง แต่ต้องอยู่ในกรอบนะครับ ต้องอยู่ในหลักของโหราศาสตร์ มันมันก็สามารถคิดเองได้ ไม่ไม่แปลกอะไรนะครับ สามารถต่อยอดได้เนาะ ในจุดนี้ โอเค ที่เรามาดูกันขออภัยในความที่ต้องพูดเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าขนาดพูดเร็วยังตั้ง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเลย ในคลิปที่ผ่านมาหลายๆคลิปนะครับ ดังนั้นเนี่ยไปไวต้องขออภัยนะที่นี้ใครฟังไม่ทันย้อนกลับมาฟังเอานะครับ ที่เรามาเริ่มต้นกันที่ราศีธนูทิศตะวันออกเฉียงใต้ตนุราศีธนูได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันนะครับ ทีนี้ ตนุเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับเรียกว่าราศีกับลัคนานะครับเนี่ยเขาเรียกว่าภพตนุ เขาว่าภพเรือนหมายถึงราศีนะครับ อีกอันนึงคือคือดวงดาวนะครับ ดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสถูกไหมครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันดวงดาวพักไว้ก่อน เรามาเริ่มต้นกันที่ภพก่อนนะครับภพตนุเนี่ยมันคืออะไร ตนุ เกิดมาคลอดออกมาจากครรภ์มารดาอยู่รอดออกปลอดภัยมาเนี่ยก็จะเป็นภพตนุนะครับ ก็คือตัวฉันเนี่ยตนุตัดสรุปออกเป็นตัวตนนะครับ ตนคือตัวเอง คือเรื่องราวสิ่งที่เราไปสัมผัส และทุกอย่างที่สัมผัสได้ก็จะมารวมถึงตัวเรา คือเอาสิบเอ็ดภพเนี่ยมารวมไว้ในเรือนตนุเขาเรียกว่าวาสนาของเรานั่นเอง นั่นแหละเขาเรียกว่าภพตนุนะครับ ทีนี้ยกตัวอย่างจะได้เข้าใจกัน ไปที่ภพพันธุคือเกณฑ์ลัคนาเรียกว่าพ่อแม่สมมติพ่อแม่เราเนี่ยเจ็บป่วยนะครับเป็นเรื่องของพ่อแม่นะแต่มันกระทบถึงตัวเราเราต้องวิ่งเต้นไปดูแลท่านไปเอ่อ take care ดูแลใช่ไหมครับไป เอ่อ เขาเรียกอะไร หาเงินไป ซื้อประกันให้ไปอะไรเงี้ยมันมันเกิดความยุ่งยากนะครับก็หมายถึงว่าอ่ะเรื่องของพ่อแม่ก็คือเรื่องของฉัน ปัตตานีคือคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาแต่เราเอาเรื่องคู่ครองแล้วกันคู่ครองสมมติตกงานเออเราก็เสียใจไปกับเขาด้วยสมมติแต่งงานกันอะไรได้ลดไปครึ่งหนึ่งเพราะว่ามีแต่ตัวเราได้เงินแต่คู่เราไม่ได้เงินละมันคือตกงานน่ะก็ต้องไปหางานใหม่ใหม่ทำใช่ไหมครับแต่ไม่ได้แปลว่าจะได้ปุบปับไงก็อาจจะมีความวุ่นวายยุ่งยากกันตรงเนี้ยก็เป็นเรื่องของคู่แต่มันก็กระทบกับตัวฉันเห็นหรือยังครับ เอาเอาใกล้ๆตัวเราบ้างการงานของเราเองนี่แหละนะครับ การงานของเราสมมติเราได้ย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนแต่เราได้เลื่อนขั้นได้เงินเพิ่มนะแต่มันต้องพลัดพรากจากคู่ครองและ ครอบครัวไปเห็นไหมครับก็กระทบกับตัวเราเหมือนกันเห็นไหมครับว่า คำว่าภพตนุหมายถึงสิ่งที่มันเป็นอย่างอื่นเนี่ยกระทบกับตัวเราทั้งหมดเลยคนของฉันเรื่องของฉัน สิ่งที่ฉันไปเกี่ยวข้องสิ่งที่เป็นของฉันมันก็กระทบกับตัวฉันได้หมดอ่ะ เข้าใจปะครับเออนั่นแหละประมาณนั้น เนี่ยคือเขาเรียกว่าภพตนุคือเรื่องราวทั้งสิบเอ็ดเรื่องราวเนี่ยมันมันกระทบกับตัวเราได้ทั้งหมดเนี่ยคือลัคนาเพราะว่ามันเข้าถึงไหนมันก็กระทบถึงตัวเราทั้งนั้นน่ะถูกไหมครับเพราะมันคือดวงของเราทีนี้มันจะมีประเภทหนึ่งก็คือดาวดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสเรียกว่าดาวตนุรักษ์นั่นเองนะครับตนุคือตนก็คือตัวฉันลักษณ์คือลักษณะลักษณะตัวตนของฉันก็คือพูดง่ายๆว่า ราศีธนูเป็นดาวพฤหัสไม่ได้หมายถึงว่าดาวพฤหัสดาวพฤหัสบดีเป็นตัวฉันนะแต่มันหมายถึงว่านิสัยของฉันเป็นดาวพฤหัสนะครับหมายถึงมีความหมายคล้ายคลึงกับดาวพฤหัสนะครับพอพฤหัสไปอยู่ที่ไหนมันก็กระทบกับนิสัยของเรานั่นแหละครับแล้วมันก็จะเป็นการ action ออกมาเป็นลักษณะนั้นทีนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ย คือตัวเราเองเลยไม่เกี่ยวกับของคนของฉันของของฉันเรื่องราวของฉันแล้วนะครับแต่มันคือตัวฉันเองเลยนะครับเช่นตอนนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรในตกเรือนอริถูกไหมครับ อริเจอมฤตยูนะครับมันก็คือการเรียนรู้ในการแก้ไขปัญหาอันนี้มันจะแปลว่าอย่างนี้นะครับมฤตยูกุมพฤหัสในเรือนอริเรียกว่าการเรียนรู้การเจาะลึกการเข้าใจการเข้าถึงแก่นเข้าถึงปัญหานะครับแล้วเราจะแก้ปัญหานั้นได้เพราะเล็งภพวินาศอันนี้หมายถึงสำหรับไม่มีดาวไอ้เราแปลแบบ กำปั้นทุบดินนะครับอ่ะมันแปลอย่างนี้ทีนี้ มันแปลว่าตัวเราไงต้องคิดต้องอ่านต้องเรียนรู้ต้องศึกษาเอง คนอื่นช่วยเราไม่ได้นะครับคนอื่นเป็นแค่องค์ประกอบเขาอยากช่วยนะแต่ช่วยไม่ได้เพราะมันงานเรา อ่ะสมมติเป็นเรื่องงาน งานเราอ่ะไม่มีใคร ทำใช่ไหมครับมีแต่เราทำคนเดียวคนอื่นก็ยุ่งไม่ได้เพราะว่า เขาก็ไม่รู้อะว่างานตรงนั้นต้องแก้ยังไง เออต้องทำยังไงต้องเริ่มต้นยังไงไม่มีใครรู้มีแต่ตัวฉันรู้คนเดียวดังนั้นเราก็ต้องแก้มันเองเห็นไหมครับต้องเรียนรู้ต้องเอาความคิดใส่สมองเพิ่มขึ้นต้องเรียนรู้มากขึ้นต้องแก้มันเองต้องศึกษาเองต้องเขาเรียกว่าเล่นเองเจ็บเองอะไรประมาณเนี้ยนะครับตนุอริเนี่ย เขาเรียกว่าเล่นเองเจ็บเองนะครับก็หมายความว่าอืมปัญหาจะแก้ได้ก็จากตัวเราเองนี่แหละดังนั้นเนี่ย เปลี่ยนดาวพฤหัสบดีให้เป็นในแง่ดีหมายความว่า มันมันตกร้ายไงตนุอริทำตัวเองให้มันเกิดปัญหาเขาเรียกว่าพันตัวนะครับปัญหามันพันตัวดังนั้นเนี่ยก็แก้ซะตัวเองได้ด้วยตัวเองแต่เกิดการเรียนรู้ก่อนนะเกิดการพัฒนามฤตยูคือการพัฒนาการ เจริญเติบโตคือหมายความว่า มฤตยูเนี่ยมันเป็นดาวที่หมายถึง innovation นะครับดาวแห่งนวัตกรรมดาวแห่งการ ค้นคว้าการวิจัยการ อนาคตอ่ะมันเป็นโลกอนาคตดังนั้นพอเจอพฤหัสหมายถึงการเรียนรู้สิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ๆสิ่งที่มันน้ำไม่เต็มแก้วนะครับเติมเข้าไปให้มันเต็มนะครับประมาณนี้ใครเต็มแล้วก็ เติมเข้าไปอีกต้องทำตัวน้ำไม่เต็มแก้วนั่นแหละพฤหัสมฤตยูเป็นอย่างนั้นโอเคก็กระทบกับความคิดของเราการแสดงออกของเราไม่เกี่ยวกับคนอื่นเข้าใจหรือยังครับประมาณนี้อ่ะไปภพที่สองครับคือกระดุมพระอยู่ข้างหน้าลัคนาติดกันเนี่ยมันไม่ถึงลัคนานะกระดุมพระเนี่ยแต่ มันจะถึงต่อเมื่อมีดาวเนี่ยกระตุ้นคือดาวอยู่เรือนตนุหรือดาวอยู่เรือนกระดุมพระต้องถอดองศาดูนะครับว่า มันอยู่ในราศีอะไรแล้วมันอยู่ในตำแหน่งองศาเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับก็จะถอดออกมาได้ว่าโอเครังสีถึงตนุหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับอันนั้นจึงจะถึงนอกนั้นคือไม่ถึง การเงินจึงหมายถึงทั้งสำคัญและไม่สำคัญนะครับคือหมายความว่าสมัยเนี้ยเงินสำคัญมากเพราะเงินเนี่ยซื้อได้เกือบทุกสิ่งไม่ได้ทุกสิ่งนะครับแต่เกือบทุกสิ่งแต่คนบางคนจะแย้งว่าโอ้ไม่จริงหรอกคนเราไม่มีเงินก็ก็ไม่ตายหรอกเพราะว่าเราไม่ได้กินเงินแต่เราอ่ะกิน เอ่อผักกินข้าวนะครับปลูกผัก ปลูกผักขายกินข้าวกินเนื้อนะครับอะไรเงี้ยไม่ได้กินเงินเราไม่ใช่เครื่องจักรจะกินเงินอะไรเงี้ยใช่ดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึงว่าทั้งสำคัญและไม่สำคัญนะครับ สำคัญคือมันอยู่ข้างหน้ามันคือสิ่งที่ชักจูงชะตาไปข้างหน้าพวกราศีข้างหน้าเนี่ยคือการชักจูงชะตาไปข้างหน้านะครับ เราต้องดำรงอยู่ได้ด้วยการเงิน อ่ามนุษย์เราอยู่ได้ด้วยการเงินเนี่ยเขาถึงพบเป็นภพที่สองเพราะมันสำคัญแต่คำว่าไม่สำคัญหมายความว่ามันไม่มีเกณฑ์ถึงลัคนาได้ถ้าไม่มีดาวก็หมายความว่า เรื่องนั้นอาจจะไม่สำคัญสำหรับคนคนนั้นก็ได้ อ่าอย่างเช่นคือมันอยู่ที่บริบทนะครับกระดุมพระเนี่ยมันจะสำคัญต่อเราหรือไม่เนี่ยเพราะกระดุมพระแปลง่ายแปลตรงตรงตัวเรียกว่าความเป็นเศรษฐีไม่ได้หมายถึงการเงินโดยตรงนะครับเงินเนี่ยมันหมายถึงหนึ่งในคำว่า เศรษฐีเข้าใจไหมครับตามจริงอ่ะทุกคนเกิดมาพร้อมกับความเป็นเศรษฐีแต่แค่ว่าความเป็นเศรษฐีเนี้ยคือดาวเสาร์อ่ะมันถูกรบกวนมากแค่ไหนถ้าไม่ถูกรบกวนมันก็รวยได้แต่ถ้ามันถูกรบกวนก็คือยากไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นจะรวยง่ายๆนะครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ว่ามันก็เป็นไปได้ยากพูดง่ายๆเนาะอ่ะดังนั้นกระดุมพระเนี่ยทั้งสำคัญและไม่สำคัญเงินซื้อได้ทุกสิ่งอ่าเกือบทุกสิ่งแต่ก็ไม่ได้ทุกสิ่งนะครับอันนี้ก็หมายความว่าเรื่องบางเรื่องมันก็แล้วแต่บริบทแล้วกันเนาะอันนี้ ไม่ไม่ต้องอ่าแสดงความคิดเห็นมากรู้ไว้แก่ใจก็พอละนะครับใครอยากคิดยังไงแล้วแต่ freedom อิสระนะครับ คือเราควรจะเปิดกว้างในทางความคิดนะครับเพราะว่าการที่เราเปิดกว้างทำให้เราคิดต่อยอดได้เรื่อยๆแต่ถ้าเราคิดเหมือนน้ำเต็มแก้วอะ เต็มตลอดเวลามันก็ทำให้เราอะปิดกั้นความรู้ทำให้เราอะไม่ฉลาดขึ้นไม่ได้บอกว่าโง่นะครับแต่ไม่ฉลาดขึ้นหมายความว่า คนเราอ่ะมันต้องฉลาดขึ้นไปเรื่อยๆเนาะวันปีหน้าต้องฉลาดกว่าปีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเราแก่ขึ้นทุกวันแปลว่าเราเจอโลกมามากขึ้นทุกวันมันก็ต้องฉลาดขึ้นทุกวันไม่ได้แปลว่าถอยลงคลองเข้าใจป่ะครับเออนั่นแหละมันแปลว่าแบบนั้นอ่ะต่อไปเรื่องของสหชาติเป็นภพที่สามอันนี้สำคัญเพราะโยกถึงลัคนาได้อันนี้คือจุดหล่อหลอมดวงชะตาทำให้เกิดเขาเรียกว่าชักจูงชะตาไปสู่สิ่งดีก็ได้สิ่งสิ่งร้ายก็ได้สหชาติคือสหชาติหมายถึงเพื่อนเพื่อนร่วมชาติเพื่อนร่วม ชะตาชีวิตชะตากรรมร่วมกันนะครับ สหชาติยังหมายถึงเพื่อนด้วยเพื่อนดีมันก็ดี เขาเรียกว่าบัณฑิตพาไปหาผลแต่คนพาลก็พาไปหาผิดได้แปลว่าสหชาติเนี่ยวิธีการแก้คือต้องเลือกคบคนถ้าเลือกไม่ดีก็นั่นแหละครับหายนะ เพื่อนมันจะพาไปติดคุกติดตารางได้ก็ต้องระวังแต่ถ้าพาไปบัณฑิตก็เจริญงอกงามนะครับทีนี้สาชามันคือสังคมสังคมคือสิ่งที่หล่อหลอมตัวเรามาเป็นคนแบบนั้นอย่างเช่นสังคมในกรุงเทพอ่ะเป็นคือรถติด อ่าคนเยอะคือในเมืองทุกเมืองอ่ะที่ที่เยอะๆอย่างเช่นกรุงโซลโตเกียวหรือจะเป็นลอสแอนเจลิสหรือจะเป็น นิวยอร์กใช่ไหมครับหรือ อ่า อะไรอ่ะ ที่ต่างๆอ่ะที่ที่แบบเจริญมากๆอ่ะครับก็ก็เป็นมหานครแล้วกันเนาะก็คือคนจะเยอะมากพอคนมากปุ๊บก็มากความ เนี่ยมันก็เลยวุ่นวายดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่าทำให้สังคมวุ่นวายเราก็เป็นคน ลุกลี้ลุกลนวุ่นวายไปตามนะครับ บางคนอย่างเราอ่ะอยู่ในเขตร้อน ประเทศไทยจึงเป็นคนเฉื่อย คือคืออันนี้พูดพูดตามตามพื้นศัพท์ที่ถูกต้องเลยคือคนไทยเป็นคนเฉื่อยแต่คนต่างชาติจะบอกว่าคนไทยเป็นคนชิลนะครับตามจริงอ่ะมันมันพูดคำซอฟไปหน่อยคือชิลคนไทยชิลๆนะครับแต่ตามจริงไม่ใช่คนไทยเฉื่อยครับเพราะว่าอากาศอันนี้เข้าใจได้นะเพราะอากาศมันร้อนครับคือต้องเข้าใจว่าเราเป็นเมืองร้อนร้อนมากกว่าหนาวเลยทำให้ตัว มนุษย์เราเนี่ยก็จะปรับตัวไปตามสภาพหมายความว่าอะไร action มากเท่ากับเปลืองแรงเท่ากับเหนื่อยถูกไหมครับยิ่งอากาศร้อนๆหน้าร้อนที่ผ่านมาเราก็รู้แล้วว่ามันร้อนมากเลยมันทำให้เราอ่ะหมด energy ได้ง่ายดังนั้นเนี่ยเราก็พยายาม save energy ถูกป่ะครับอะไรแบบเนี้ย passion มันไม่ไหวแล้วมันร้อนมันเบื่อมันง่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าไม่เหมือนคนประเทศหนาวประเทศหนาวข้างบนเนี่ยเขาแบบวัฒนธรรมมันเร็วครับต้องเดินเร็วต้องกินเร็วต้องทำอะไรเร็วๆเพราะว่ามันหนาวมันมันอยู่ข้างนอกนานไม่ได้มันต้องรีบเดินรีบเข้าบ้านรีบเข้าไปสถานที่เพราะหิมะมันจมแล้วมันเย็นนะครับเออมันเย็นเท้าอ่ะแล้วเท้าเย็นมากเกินไปก็ป่วยอย่างเงี้ยครับดังนั้นเขาต้องรีบเดินนะครับวัฒนธรรมเร็วแต่บ้านเราช้าเฉื่อยนะครับเป็นลักษณะนั้นอันนี้คือภูมิอากาศเนี่ยสำคัญก็เป็นตัวปรับเปลี่ยนมนุษย์เราเหมือนกันนะครับเพราะว่าบ้านเขาเร็วเกินไปพอมาเจออะไรช้าๆมันก็รู้สึกว่าเออมันมันเบรกดาวน์ลงอ่ะมันมันรู้สึก มัน มันได้ผ่อนคลายบ้างอ่ะเออมันไม่ตรึงเกินไปอ่ะมันไม่ตึงเกินไปอ่าอะไรประมาณนี้ครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่ที่ดีอะไรประมาณนี้แต่คนเราอ่ะพอไปอยู่ในเมืองหนาวบ้านเราเนาะเฉยพอไปอยู่เมืองหนาวมันรีบไปหมดก็รู้สึกไม่ชินเพราะว่ามันรู้สึกว่าทำอะไรต้องวันไวไวไวแต่มันไม่ชินอ่ะมันเหมือนกับ โดนกรอบขังใช่ไหมครับอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยสังคมก็สำคัญเห็นไหมครับการปรับตัวมันก็เป็นสิ่งสำคัญแต่การปรับตัวไม่ยากหรอกเพราะสังคมมันเป็นนิสัยเปลี่ยนสังคมก็เปลี่ยนนิสัยละไม่ไม่ได้ยากนะครับแต่ไม่เหมือนภพนี้ครับภพที่ถัดไปคือภพสำคัญคือภพพันธุแปลว่าเกณฑ์ลัคนารากฐานของชีวิตมนุษย์เราคือความมั่นคงทุกคนเก็บเงินเพื่อให้ได้ความมั่นคงไปซื้อบ้านซื้ออสังหานะครับแล้วก็จะมีความมั่นคงแต่ก่อนที่จะไปถึงอสังหามันคือ อดีตของเราอดีตหมายถึงพันธุกรรมพันธุกรรมกรรมคือเผ่าพันธุ์ หมายถึงกรรมพันธุในทางพุทธศาสนาเรียกว่ามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์นะครับสืบทอดต่อกันมา ให้เข้าใจง่ายๆก็คือนามสกุลนั่นแหละครับมันคือการสืบนามสกุลกันต่อมาเรื่อยๆนะครับจะนามสกุลพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายพ่อแม่ แล้วก็มาเป็นตัวเรามาเป็นลูกเป็นหลานต่อสืบกันต่อกันไปเรียกว่าพันธุกรรมนะครับ เนี่ยสำคัญเพราะเราเลือกเกิดพ่อแม่หมายถึงว่าเราเลือกเกิดจากพ่อแม่คนไหนไม่ได้พ่อแม่ก็คือสุ่ม แล้วพ่อแม่ก็ได้เราสุ่มมาด้วยหมายความว่า เราต้องสุ่มดูว่าเราจะเกิดมาเป็นลูกใคร ถูกไหมครับเราเลือกพ่อแม่เกิดไม่ได้อืมไม่มีใครเลือกได้ ส่วนพ่อแม่ก็เลือกลูกที่จะเกิดมาไม่ได้เช่นเดียวกันอืมเกิดมาแล้วมันได้ดั่งใจหรือไม่ได้ดั่งใจมันก็จะเป็นภพต่อไปก็เป็นภพปุตตะมันเป็นกงกรรมกงเกวียนต่อกันมาแต่อันนี้มันคือพันธุคือรากฐานของชีวิตที่มีแต่ บรรพบุรุษของเรานะครับสืบทอดกันมาเรียกว่าเลือดมันข้นกว่าน้ำน้ำเนี่ยคือสังคมเหมือนยาย เยเปียเรื่องคมพยาบาทเคยได้ดูกันไหมครับก็คืออั้มพัชราภาเคยเล่นไว้อะไม่เป็นเวอร์ชั่นเก่านะเวอร์ชั่นใหม่มารีเมคแล้วไม่ไม่สนุก แต่ว่าเวอร์ชั่นเก่าสนุกนะครับแล้วก็ยูเจเนนเป็นยายน้อยใช่ไหมครับอ่ายายเปียเนี่ยเป็นลูกโจร เลือดมันข้นกว่าน้ำพอไปอยู่กับสังคมไฮโซมันก็ยังเป็นโจรอยู่วันยังค่ำเพราะมันเป็นสันดอนครับ คือพันธุกรรมมันคือสันดอนมันเปลี่ยนไม่ได้เขาบอกว่าสันดอนมันเปลี่ยนไม่ได้มันแก้ไม่ได้แต่ว่านิสัยมันแก้ได้เราเปลี่ยนสังคมนิสัยเราก็เปลี่ยนได้แต่ ดี เอ็น เอ อ่ะมันเปลี่ยนไม่ได้จริงไหมครับอ่ะก็คือสิ่งนี้นี่แหละครับประมาณนั้น อ่ะต่อไปภพปุตตะคือผลผลิตที่ได้จากความมั่นคงของเราเรียกว่าอย่างเช่นเราทำธุรกิจมั่นคงแล้วก็จะมีลูกข่ายหรือเขาเรียกว่าสาขาย่อยนะครับเป็น สาขาที่สองสาขาที่สามไปนั่นแหละก็คือปุตตะปุตตะก็คือบุตรหมายถึงพอครบ ถ้วนสมบูรณ์เป็นครอบครัวก็จะมีบุตรนะครับบุตรตัวนี้คือบริวารด้วยนะครับจะได้ดั่งใจหรือไม่ ชีวิตนี้เกิดมาจะมีความสุขมากแค่ไหนอยู่ที่ภพปุตตะปุตตะดีทุกอย่างดาวทุกอย่างเนี่ยมันจะสัมพันธ์ ดาวเป็นตัวกำหนดในเนื้อหาเนื้อหารายละเอียดข้างในว่าเป็นของฉันที่แท้จริงแต่นี่ไม่เมื่อกี้ที่เราอธิบายไปคือแค่กรอบนะครับยังไม่ลงเนื้อหานะครับเนื้อหาจะเป็นคลิปหน้าๆนะครับทีนี้ปุตตะคือบุตรบริวารจะได้ดั่งใจเราแค่ไหนความสุขจะมีมากแค่ไหนในชีวิตนี้ดูที่ภพปุตตะนะครับ การลงทุนความเสี่ยงด้วยลงทุนแล้วหวยเลยเบอร์จะเล่นได้ไหมเนี่ยปุตตะแต่ต้องไปดูที่ภพลาภะด้วยนะมันเล็งกัน หมายถึงลงทุนแล้วจะได้หรือเปล่านี่คือภพเสี่ยงการลงทุนนะครับต่อไปอริครับอริคือสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงเนาะก็คืออุปสรรคขัดขวางปัญหาโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินคดีความนะครับ ระวังคดีความด้วยอริเนี่ยทีนี้ การแบกรับก็คือ เจ็บป่วยการเจ็บป่วยต้องแบกร่างเราเนี่ยคือตอนเราปกติมันก็เดินเหินปกติเนาะไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรแต่พอเราป่วยเหมือนแบกหินก้อนนึงอะครับก็คือร่างของเราเองนี่แหละ โอ้มันเพลียจริงๆนะครับที่เขาบอกว่าเพลียร่างอะนั่นแหละประมาณนั้นที่วัยรุ่นเขาชอบพูดกัน เพลียร่างของตัวเองนี่แหละทีนี้ การแบกรับไปแล้วต่อไปการติดหนี้เหมือนติดหนี้ค้างมาแต่ชาติปางไหนเนี่ยเนี่ย อรินะครับก็คือหมายถึงค้างคาติดค้างค้างคาก็คือต้องผ่อนจ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือ การเป็นหนี้สินก็ภพอริเหมือนกันต่อไปปัตตนิเป็นภพสุดท้ายครึ่งหนึ่งของชีวิตที่ขาดหายไปนะครับมาเติมเต็มให้กับชีวิตของเราขึ้น หุ้นส่วนคู่ครองคู่สัญญาการผูกมัดกันทางกฎหมายและลมปากได้ทั้งนั้นนะครับแต่ชีวิตนี้ก็สามารถถูกดึงไปได้เช่นเดียวกันด้วยคู่ของหมายความว่าถ้าดาวปัตตนิคือดาวพุธดีเขาก็จะมาส่งเสริมให้เราเจริญรุ่งเรืองมีความสุขแต่ถ้าเขาเป็นดาวที่เสียในดวงชะตาก็จะมาดึงให้เราตกต่ำทำให้เราอะมีปัญหาด้านความรักได้นะครับหรือความรักมักจะทำให้คนตาบอดแต่หลงไปกับคู่มันก็จะทำให้ชีวิตตกต่ำได้เช่นเดียวกันอันเนี้ยก็ค่อยว่ากันเนาะยังไงก็ไปพิจารณากันดูได้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ